นี่หลังที่ 4 ผมพี่น้องเอ้ย จะเฮาพลาดไปสองหลังแล้ว หลังนี้สิเป็นไงพี่น้อง เอามาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้น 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 มีโตบ่ มีโตบ่ เฮ้ย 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 พี่น้อง มี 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 โอ้ พี่น้อง พี่น้อง อ๋อ โอเคเลยพี่น้อง ดำคือเดือ เปิดไฟบ่ อ๋อ มาพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวที่สองมาแล้ว มันๆ พี่น้อง มา มา ตัวสองมาแล้ว ตัวสองมาแล้ว โอ้ พี่น้อง ตัวนี้เอฟเลย อย่างอ้วนเลย โอเคป่ะพี่น้อง หายามหลังต่อไป